สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรงกำคอนะครับ ตัวนี้เป็นราง K2 นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,200 บาทนะครับ 3,200 บาทก็ได้อุปกรณ์พร้อมใช้งานนะครับ มีลูกดอกให้ 2 ลูกยาง 2 ชุดนะครับ แล้วก็ท่อ PE 100 ปอนด์1ชุดนะครับ ปีกค้างคาวเป็นอลูมิเนียมยาว 50 เซนนะครับ เป็นปีกค้างคาวอลูมิเนียมยาว 50 เซนรางเป็นราง K2 แบบขัดเงานะครับ ราง K2 เป็นรางเงานะครับตัวนี้ ระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ ดูแลให้ฟรีตลอดชีพนะครับ ซ่อมให้ฟรีนะครับ ซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ กล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ ระบบไก Easy Lock Stainless ของเรานะครับ งานเป็นงานไม้ประดู่นะครับ ตัวงานเป็นไม้ประดู่นะครับ รางเป็นราง K2 นะครับ ราง K2 ราง K2 เนี่ยหนามากๆนะครับ หนา ลักษณะจะคล้ายๆกับราง K1 นะครับ ราง K2 เนี่ยออกแบบมาสำหรับใส่ลูกดอก 5 มิลนะครับ ดูครับ ร่องมันจะใส่ลูก 5 มิลนะครับ เนี่ยถ้าเราใส่ลูก 5 มิลจะพอดีกับร่องนะครับ จะยิงแม่นมากนะครับตัวนี้ และรางจะแข็งมากหนามากครับ ดูให้ดูความหนาของรางนะครับ หนาแบบว่า หนามากๆครับ ก็จะมีน้ำหนักหน่อยนะครับ หนักกว่าราง K1 นะครับตัวนี้ แต่ว่าเรื่องความแข็งแรงความทนทานก็หายห่วงนะครับ ไม่คดไม่งอได้ง่าย ๆ แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันหนามากๆนะครับ ตัวนี้แข็งแรงมากๆนะครับ ปีกค้างคาวเราสามารถรับยางได้ 5 ชุดเลยนะครับ ปีกอลูมิเนียมนะครับ รับยางได้ 5 ชุด ใส่ไปเลยนะครับ ยาง 5 ชุดไม่มีปัญหานะครับ เรื่องคดงอแน่นอนรางนะครับ รางตัวนี้แข็งมากๆนะครับ แล้วก็มีร่องนะครับ ออกแบบมาให้มีร่อง ตรงนี้นะครับ เพื่อติด red dot นะครับ ใครมี red dot ขนาด 20 มิลนะครับ ก็สามารถเอาเกาะตรงนี้ได้เลยนะครับ ติดข้างหน้านะครับ ติดตรงนี้นะครับ red dot สั้นนะครับ ตรงนี้ติดถึงประมาณตรงนี้นะครับ ลูกดอกเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต้องหา red dot ที่มันสั้นนะครับ ให้มันพ้นกับเงี่ยงลูกดอกนะครับ เราเกาะหน้าได้เลยนะครับ เกาะเหมือนปืนลูกซองนะครับ ติดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าท่านที่มี red dot อยู่แล้ว red dot มันอาจจะยาวหน่อยก็ ต้องทำลูกดอกนะครับ ต้องสั่งทำลูกดอกให้ เงี่ยงมัน ขยับออกมาอีกพ้นกับ red dot นะครับ ถ้าเราจะใส่ red dot นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูรายละเอียดงานใกล้ๆนะครับ 3,200 บาทนะครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับ เคลือบเราเคลือบ 2K ให้เลยนะครับ สีเคลือบรถยนต์นะครับ ทนทานนะครับ เงา นะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ งานไม้ประดู่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับที่ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ ติดต่อมาได้ 2 ช่องทางนี้นะครับ กำคอราคา 3,200 บาทนะครับราง K2 นะครับ อุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังอีกครั้งก็คือจะมีลูกดอกให้ 2 ลูกนะครับ ให้ลูกดอกไป 2 ลูกนะครับ ให้ยางไป 2 คู่นะครับ หรือว่า 2 ชุดนะครับ แบบมัดสำเร็จนะครับ 2 ชุด แล้วก็ให้กระบอกพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ให้ 1 ชุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ ปีกค้างคาวอลูมิเนียม 50 เซนรับยาง 5 เส้นนะครับ หนา 6 มิลนะครับ ปีกค้างคาว ให้ดูมิติของตัวงานอีกมุมนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ ติดต่อมาได้ 2 ช่องทางนี้นะครับกำคอ K2 3,200 บาทนะครับ 3,200 บาท รวมส่งนะครับ เราจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รุ่นนี้มีพร้อมส่งนะครับ ไม่ต้องสั่งไม่ต้องรอนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับ มีพร้อมส่งนะครับ เราจะส่งของทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ ส่งทุกวันนะครับ 3,200 บาทรวมส่งนะครับ จ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ สวยๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ